สวัสดีครับผมแอดแมวนะ วันนี้ก็ทำคลิปไกด์ Paladin สาย full tank อ่าใครที่รอคลิปไกด์ Paladin full tank ก็มาดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ เริ่มต้นนะฮะถ้าเกิดคุณเพิ่งเวล สี่สิบ นะฮะอ่าเราจะพูดถึงของของ Paladin full tank ก็เดี๋ยวว่าทำของยังไงบ้าง เริ่มต้นสมมติว่าคุณเพิ่งเวล สี่สิบ แล้วคุณยังไม่มีของเลย ผมแนะนำว่าให้คุณทำของฟ้าใส่ไปก่อนได้สำหรับ Paladin สายแทงนะ ข้อดีของของฟ้าเลยคือ option น่ะมันจะได้พวก para resist cri resist นะฮะทำให้เวลาที่คุณโดนตีเนี่ย คุณไม่ตายง่ายๆเนาะอืมถามว่าเอ้ยของฟ้าของส้มมันต่างกันมากไหมพี่ อืมมันก็ต่างกันอยู่แล้วครับ แน่นอนว่ามันต่างฮะ เริ่มจากอของฟ้ากับของส้มนะ ของส้มข้อดีเลยก็คือของส้มมันก็จะมี P def กับ M def เยอะกว่า แต่ข้อดีของของฟ้าคือมีพวก option ที่ดีกว่าก็คือพวก stun resist para resist cri resist แล้วก็ เอช พี อะไรอย่างเงี้ยครับ พวก option นะฮะมันจะแบบเป็นเป็น option สายกันกัน cri กันกัน stat อะไรประมาณนี้ รวมถึงถ้าเกิดเราใส่สีฟ้าเนี่ย เราสามารถใส่กันธาตุได้ด้วย พวก fire resist ice resist อะไรอย่างงี้นะฮะ อืม <laughs> โอเคไหม อันนี้คือ Pala สายแทงเนาะ เริ่มต้นมาถ้าเกิดใครงบน้อย ตังน้อยใส่สีฟ้าไปก่อนได้ อาจจะใส่สีฟ้าเสื้อผ้าอาจจะบวกสักอ่าแปดเก้าสิบก็ใช้ได้แล้วเหมือนกันสำหรับคนงบน้อยเนาะ เป็น Pala บ้านๆ เป็น Pala บ้านๆเนาะก็อาอาจจะบวกให้ได้สีฟ้าบวกสิบทั้งตัว Pala แบบใส่ของฟ้าบวกสิบสองทั้งตัวเนี่ยเสื้อผ้าก็ได้เหมือนกันครับ อืม เพราะว่ามันได้ cri resist เยอะไง <laughs> ถามว่าเอ้ยพี่ทำไมต้องดันไอ้ cri resist ด้วย ก็เพราะว่า monster มันตีติด cri ได้ฮะ พอ monster ตีติด cri ได้ปุ๊บ เราก็โดน damage แรงถูกไหมอืมถามว่าถ้าเกิดเราไม่อยากโดน damage แรงทำไง ก็ใส่ cri resist เยอะๆไงฮะ อ่า แน่นอนว่า Paladin ของเราสาย full tank ต้องการ op อะไรบ้างครับ stat ก็คือหนึ่งครับ เอช พี Paladin ต้องการ เอช พี เนาะสาย full tank นะฮะสองครับ ก็คือค่า VIT ครับ อ่า ค่า VIT ค่า INT อ่า ส่วนใครที่ชอบแบบว่าอีพี่หนูอยากให้ Paladin ของหนูเนี่ยตีติดแบบติดชะงัก ติด stun อะไรแบบเงี้ยให้ได้บ่อยๆ ก็ดัน เอส ที อาร์ ได้นะฮะ เพื่อเอา paralyze เพื่อเอา stun อ่าสำหรับใครที่บอกว่าเอ้ยพี่ Pala ทำไมเขาต้องดัน เอส ที อาร์ ด้วย ก็เอาเพื่อเอาค่า paralyze และค่า stun นะ ตามที่ผมเข้าใจ เออ ส่วนค่า INT เนี่ยเขาดันเพื่ออะไรฮะ เพื่อเอา M def อ่า ส่วน VIT เนี่ยแน่นอนเอา P def กับเลือดนั่นเอง อ่า แล้วก็เพิ่ม stun resist ด้วย แต่นอกจาก เอส ที อาร์ int VIT แล้ว Max เอช พี แล้วก็ต้องดันค่า P def M def แต่ว่า P def M def เนี่ยไม่ต้องคิดมากเพราะเราดันค่า VIT อยู่แล้ว ค่า VIT ของเรายิ่ง VIT เยอะ P def ก็เยอะตามเราไม่ต้องซีเรียส เพราะงั้นเราต้องดันค่า int VIT คู่กันเยอะๆเลย อ่า เพราะ int ได้อะไรฮะ ได้ M def นั่นเอง เออ M def เยอะก็คือกันเวทเยอะ เออ P def ก็คือกันกายภาพเยอะทำให้เราตายยาก มีทั้งเลือด มีทั้ง def ทำให้เราอึดมาก แล้วที่สำคัญต้องมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ Crit resist crit resist นี่คือต้องมีแบบเยอะๆเลย ในขณะที่อาชีพอื่นเขาดัน critical damage กันใช่ไหมแต่ Paladin สาย full tank อย่างเรา ต้องดัน crit resist เยอะๆ เพื่อที่ว่าเวลาโดนมอนตีสมมติมอนตีมาแสนหนึ่งติด critical แต่ถ้าเกิดมอนตีไม่ติด cri ก็จะเหลือแค่เท่าไหร่ฮะห้าหมื่นเพราะว่า Dragonnest เซิร์ฟเนี้ยเวลาตีติด cri คุณรู้ใช่ไหมว่า damage เพิ่มขึ้นเท่าตัวถูกไหมอ่าทุกคนรู้ว่า damage เพิ่มขึ้นเท่าตัว เพราะงั้นถ้าเกิดเราใส่ crit resist เยอะๆก็คือโดน damage น้อยลง ก็คือมอนตีเราไม่ cri อารมณ์เหมือนเราไปเจอกับบอสตัวนี้ฮะ คือเราจะทำตัวให้เหมือนกับบอสตัวของอโพเนาะ บอสตัวไหนวะ ไอบอสไฟฟ้าเนี่ย ไอบอสไฟฟ้าตัวเนี้ยแม่งตีไม่ cri เลยใช่ไหมอ่า นึกภาพว่าเราเป็นบอสตัวนี้ฮะ เวลามอนเจอเราก็คือเหมือนเหมือนมอนเจอบอสตัวเนี้ย เวลาเรามี crit resist เยอะ นึกภาพออกไหมเออ คือเราจะเป็นเหมือนไอ้มอนตัวนี้คือเราตีคือแบบมอนตีเราไม่ติด cri เลย นั่นแหละ เหมือนกันเลย คือเราจะทำตัวเป็นเหมือนไอ้เหี้ยเนี่ยเหมือนไอ้ตัวเนี้ยเลยอ่ะเออ เข้าใจยัง เพราะงั้นคุณต้องดัน crit resist เยอะๆ อ่าสำหรับพา Paladin สาย full tank นะครับ อ่ะโอเค ตอนนี้คือคนแบบว่าทำของเริ่มต้นเนาะก็ใส่ชุดฟ้าไปก่อน อาวุธหลักรองใส่สีส้มนะฮะเอาถามว่าเอ้ยพี่อาวุธหลักรองทำไมไม่ใส่สีฟ้าล่ะ ในเมื่อชุดมึงจะใส่สีฟ้าได้เลยทำไมอาวุธหลักรองใส่สีส้ม ก็เพราะว่าอาวุธหลักรองเนี่ยเราต้องทำ suffix สีส้มเวลสี่สิบครับ ก็คือเป็นดูดเลือดครับ อาอาวุธหลักนะฮะสำหรับ Paladin สายแท้งให้ใส่เป็นดูดเลือดนะ คือเมื่อตีแล้วดูดเลือดครับ ส่วนโล่ก็ดูดเลือดเหมือนกัน อันนี้พูดถึง suffix นะ อืมโล่ก็ดูดเลือด อืมอ่ะไปเสื้อผ้าต่อ ส่วนหัวเนี่ย ถ้าเกิดใครคิดว่าจะเอาไป tank SEADragon ให้ใส่หัวเป็นไอซ์แต่ถ้าเกิดใครคิดว่า เอ้ยพี่ทำอ่าใส่หัวเป็นไอซ์เนี่ย ก็คือได้เป็น ice def ถูกไหมเห็น stat แต่ข้างบนไหม stat ข้างบนได้ ice def ห้าจุดหนึ่ง ห้าจุดแปดหนึ่งทันที ice def แล้วก็เมื่อโดนตีก็คือกันน้ำแข็ง สี่สิบ เปอร์ อ่า ถ้าเกิดคิดว่าจะไป tank SEADragon นะ แต่ถ้าเกิดใครคิดว่า เอ้ยพี่ผมจะกันทุกธาตุเลยใส่ INT ก็ได้ ใส่ INT คือกันทุกธาตุธาตุละ ยี่สิบ เปอร์ ก็ได้เหมือนกัน อืม เสื้อผ้าใส่อะไรครับ เสื้อผ้าใส่ VIT ครับ เสื้อใส่ VIT นะ เพื่อเอาค่า VIT เพิ่มขึ้น อ่า กางเกงใส่ VIT ครับ เพื่อเอาค่า VIT เพิ่มขึ้น อืม ถุงมือใส่เป็น Heart ครับ เพื่อเพื่อที่ว่าเวลาที่เราโดนตีแล้วมีบล็อกมีโล่มีเป้งเป้งเป้งอะไรเงี้ย เลือดก็เด้งเพิ่มขึ้นครับ ใส่ Heart ครับ รองเท้าใส่ Heart ครับ รองเท้าใส่ Heart เพื่อที่ว่าเวลาโดนตีเลือดก็เด้งนะฮะ ใส่สองอันนะ เป็นสอง VIT สอง Heart นะครับสำหรับเสื้อผ้า อืม หลังจากที่เราทำ suffix กันเรียบร้อยแล้วเนาะ อ่า เรามาพูดถึงชุดเสื้อผ้ากันดีกว่า ตอนนี้ยังใส่สีฟ้าอยู่ ประดับใส่อะไรดีครับ ประดับก็ใส่สีฟ้าได้ฮะ ประดับผมก็ใส่เพื่อเอา option นั่นแหละ มี <laughs> Fire Ice Light Def เห็นไหมเห็นปะเออ ผมเอาใส่กันธาตุไง <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวอนาคตว่าจะเปลี่ยนอยู่นะฮะส่วนแหวนใส่แหวน Paladin เพื่อเอา เอช พี ครับ เออมีออฟวิดออฟ เอช พี ไหมตอนนี้เนาะใครที่งบน้อยก็ทำประมาณนี้ก่อนก็ได้นะฮะแต่ว่าเสื้อผ้าบวกเยอะๆนะเอออาวุธหลักรองบวกไม่เยอะไม่เป็นไร เน้นเสื้อผ้าเป็นหลักนะครับ อ่าโอเคทีนี้ถ้าเกิดเราบอกว่าเอ้ยพี่ผมมีตังระดับหนึ่งแล้วผมหาของได้ระดับหนึ่งแล้วผมมีตังผมอัดงบได้ เราควรใส่เสื้อผ้าแบบไหนดีครับอ่าสมมติว่าเป็นคนที่แบบว่ามีของมีเงินอีกแล้วเนาะ อ่าถ้าเกิดคุณมีเงิน แนะนำว่า Paladin สายแทงให้ใส่อาวุธหลักเป็น mace นะฮะแล้วใส่ชุดอโพทั้งหมดสามชิ้นอโพคาลิปสามชิ้นนะครับตามด้วยแมนติคอร์อีกสามชิ้นครับ อืมอโพสามแมนติคอร์สามใส่เป็นสาม สามอ่ะถามว่าเหตุผลทำไมพี่ถึงแนะนำว่า Paladin สาย full tank ตอนนี้ใส่เป็นอโพสามแมนติสามครับเหตุผลครับคืออะไรเหตุผลก็คือถ้าเกิดคุณใส่แมนติคอร์ข้อดีคือคุณได้ เอส ที อาร์ Int และก็ Vit ถูกไหมครับอืมคุณได้ stat ไงคุณใส่เพื่อเอา stat ไง เอส ที อาร์ Int Vit ครับ อืมนี่คือแมนติคอร์เราใส่เพื่อเอาเพื่อเอา stat ครับส่วนอโพเนี่ยใส่สามชิ้นเพราะอะไรฮะเพราะได้ Int กับ เอช พี ครับ อืม แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าถ้าเกิดในอนาคตคุณลง ladder ได้มันจะมีชุดที่เหนือกว่าชุดเซตนี้เหนือกว่าแมนติคอร์เหนือกว่าอโพนั่นก็คือชุดเซต raider ชุดเซต raider นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตติ๊กถูกออกก่อนนะ อ่าเดี๋ยวให้ดูครับนี่คือชุดสี่สิบของ raider ครับ fighter นั่นเองชุด fighter เนี่ยถ้าเกิดคุณใส่ครบชุดข้อดีเลยก็คือใส่สองชิ้นได้อะไรฮะได้ para resist ได้ stun resist ได้ crit resist เจ็ดร้อยห้าจำได้ไหมว่าผมบอกให้คุณดัน crit resist ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นใส่ชุดเซตนี้ใส่แค่สองชิ้นเท่านั้นนะได้ crit resist เจ็ดร้อยห้าเลย ใส่สี่ชิ้นได้ max เอช พี สามพัน คือเลือดคุณเพิ่มขึ้นมาแบบมหาศาลเลยนะ สามพัน เนี่ยใส่ห้าชิ้นคุณได้กันธาตุอย่างละห้า อ่าเพราะงั้นอ่ะสำหรับใครที่เป็นสายแท้งอ่ะผมคิดว่าใส่ชุดเซต raider อ้าวพี่แล้วชุดเซต raider เนี่ยผมจะหาจากไหน ก่อนอื่นน้องต้องไป พี วี พี ครับก็คือไปโหมด หนึ่งหนึ่งเนี่ยแหละ ไปโหมดหนึ่งหนึ่งแล้วน้องก็ต้องเล่นหนึ่งหนึ่งแต่ปัญหาเลยตอนเนี้ยระบบหนึ่งหนึ่งเนี่ยมันมันยังมีปัญหามันยังเน่าอยู่ไม่สามารถเล่นได้นะฮะเออผู้พัฒนาเขากำลังพยายามแก้อยู่เพราะงั้นก็ตอนนี้ก็เลยยังไม่สามารถใส่ชุด raider ได้เพราะเราไม่สามารถลง raider ได้นะครับ เพราะงั้นตอนนี้ชุดที่แนะนำสำหรับคนที่มีตังมีงบมีของให้ใส่เป็นแมติคอร์สามเพื่อเอา stat ใส่อโพอีกสามเพื่อเอา เอช พี โอเคอ่าอ่ะพอเราได้ชุดแมติคอร์อโพอย่างละสามมาแล้วเป็นสายแท้งละต่อไปประดับอ่ะ ประดับใส่อะไร ประดับนะฮะแนะนำว่าให้ใส่อโพคาลิปแน่นอนอยู่แล้วอโพ ประดับอโพของสาย Paladin สายแท้งไม่คิดอะไรมากฮะ Judgment ครับอืมใส่ Judgment Judgment เนี่ยคือจะได้ทั้ง P Attack และ M Attack อืมใส่ Judgment อ่าข้อดีของหรือหรือไม่ก็ถ้าเกิดแบบว่างบเยอะอีกหน่อยนึง ถ้างบน้องเยอะอีกหน่อยนึงนะฮะน้องสามารถไปใส่เป็นอ่า Revelation ได้ ข้อดีของการใส่ Revelation คืออะไรครับ ถ้าเกิดใส่ Revelation เนี่ย ข้อดีเลยก็คือน้องจะได้ M Attack เยอะ M Attack Int Vit นะฮะ ส่วน Off ข้างล่างก็จะมี Off Int Vit เยอะเห็นไหมครับ สังเกตไหมว่าเซต Int Vit เนี่ยค่อนข้างดีสำหรับ Revelation เห็นไหมฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูของ Judgment Judgment ด้านล่างเห็นไหมค่า Vit มีแค่ยี่สิบเก้าเห็นไหมฮะ อืม Int Vit เนี่ยมีแค่ยี่สิบเก้ามันมีสามสิบหกกับยี่สิบเก้ามีน้อยเห็นไหมครับ เออ มี เอช พี ประมาณ พันห้าร้อย แต่ Revelation เนี่ยก็คือ เอช พี เท่ากัน เอ็ม พี เท่ากัน แต่ได้ Int กับ Vit เยอะกว่า เพราะงั้นถ้าเกิดให้เชียร์จริงๆนะ ผมเชียร์ Revelation อ่า ผมเชียร์ Revelation เพราะว่ามันได้ Int กับ Vit เยอะ ในขณะที่ใส่ Judgment ได้ Int แค่ สามสิบหก Vit แค่ ยี่สิบเก้า ใส่ Revelation ได้ Int เจ็ดสิบสาม Vit ห้าสิบแปด อืม เพราะงั้นสำหรับ Paladin สายแท้งใส่ Revelation สี่ ชิ้นครับ อ่า ถ้าเกิดใครมีงบมีตังก็จัดนะครับ Revelation สี่ ชิ้นสำหรับ Paladin สายแท้งนะฮะ เออ ได้ Int Vit เยอะ ได้ เอช พี ด้วยนะครับ อืม ต่อไปเรามาพูดถึง option กันดีกว่าว่า เอ้ย หลังจากที่เราทำ suffix เรียบร้อยแล้ว อาวุธเราก็รู้แล้ว suffix อะไร ประดับเราก็รู้แล้วว่า suffix อะไร ถูกไหมเอ้ย ประดับเราก็รู้แล้วว่าใส่เซตอะไร พูดผิด อ่ะ เรามาดู option ดีกว่า option เสื้อผ้านะฮะสำหรับแอดแมวเนาะ แอดแมวเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากทำ stun เท่าไหร่เนาะ แต่แอดแมวเป็นคนบ้า P Def M Def มากเลยแบบจะพยายามทำไงก็ได้ให้ P Def กับ M Def เยอะที่สุดใช่ไหมเออ เพราะว่าผมคิดว่า SEADragon ของเซิร์ฟเนี่ยแม่งน่าจะตึง เพราะว่าขนาดแมดิคอร์กับอโพยังตึงเลยใช่ไหมทุกคน เออ มันตึงเนาะ เพราะงั้นผมเลยคิดว่าจังหวะไม่ทำช่างแม่ง stun ไม่ทำเพราะว่าผมไม่น่าจะ stun SEADragon ได้ เออ ผมไม่น่าจะ stun หรือแบบทำชะงัก SEADragon ได้เนาะ คือทำไงก็ได้ให้เราแบบสามารถรับ damage เวทได้แรงๆ เออ สามารถยืนชนรับ damage เวทได้ เพราะงั้นผมเลยคิดว่าผมจะดัน off แบบนี้ฮะ หัว เสื้อกางเกง ถุงมือรองเท้า และสร้อยกับต่างหู ผมจะใส่เป็น int with เอช พี โอเคไหม int เพื่ออะไรฮะ int เพื่อ int เพื่ออะไร int เพื่อ mdef นั่นเองครับ int ได้ mdef นะ int ได้ mdef with ได้เลือด ได้ pdef โอเคไหม เอช พี ได้ max เอช พี อ่า โอเคไหม ผมเลยดันหัวเสื้อกางเกงแขนขาและสร้อยกับต่างหูเป็น int with เอช พี ต่อไปเป็นอาวุธหลักรองแล้วก็แหวนใส่ off แบบไหนครับ อาวุธหลักรองแล้วก็แหวนเนี่ย คือทำไงได้ให้ได้ค่า int เนาะ เออ เราก็ไม่ค่อยสนใจ stat อะไรมากมายเท่าไหร่ งั้นเอาเป็น เอ็ม พี Recov แล้วกัน เออ ผมขอ เอ็ม พี Recov แล้วกัน แล้วก็ int อ่ะถามว่า เอ้ยแอดแมวทำไมอาวุธแอดแมวถึงใส่เป็น เอ็ม พี Recov ล่ะพี่ เออ เพราะอะไร ก็เพราะว่าเราเปิดออร่านะฮะ แล้วก็ใช้ skill บางที mana เราอาจจะลดเร็วเว้ย ถ้างั้นเราไปหา เอ็ม พี Recov ดีไหม เพราะว่าเราไม่ดันค่าคริไง แล้วก็ดันค่าเป็นอ่า M Attack แล้วก็ Int แล้วก็ เอ็ม พี Recovery อะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวหาก่อนนะ นี่นะฮะ คือแบบขอแค่ได้เป็น Strength Int เอ็ม พี Recov หรือไม่ก็ M M Attack อ่า แล้วก็ Strength Int เอ็ม พี เอ็ม พี Recov อะไรเงี้ยฮะ เพื่อที่ว่าเราจะได้แบบ เรียกว่าไงเดียเป็น M Attack Int แล้วก็ เอ็ม พี Recov อะไรประมาณเนี้ยครับ ที่ผมต้องการเนาะอืม ผมต้องการ เอ็ม พี Recov เพราะว่าต้องใช้ออร่าบ่อยๆ ออร่าที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็น Elemental Aura เนี่ยฮะ ซึ่งมันก็กิน mana เราเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมล่ะ เพราะงั้นเพื่อที่ว่า mana เราจะแบบมีมี mana ใช้ตลอด mana ไม่หาย ผมก็คิดว่าผมจะใช้ เอ็ม พี Recov นะสลับ Paladin สายแทงเนาะสลับอาวุธหลักรองก็จะเป็นเอ่อ Int แล้วก็ เอ็ม พี Recov เป็นหลัก ถ้าเกิดมี M Attack ติดมาด้วยก็ดี อืมเหมือนกันฮะ แหวนก็เหมือนกัน ก็ถ้าเกิดหา off จริงๆ ผมก็คงหา off เป็น M Attack Int แล้วก็ Recov เพราะว่ามันหาค่า VIT ไม่ได้ หา เอช พี ในนี้ไม่ได้เนาะอืม ต่อไปเรามาพูดถึง seal ดีกว่า สำหรับ seal ของ Paladin สาย tank ใส่อะไรบ้างครับ Paladin สาย tank seal หลักๆ ก็ต้องมี P Def M Def แน่นอนอยู่แล้วถูกไหม P Def M Def ต้องมีนะฮะ แล้วก็มี Crit Resist นะฮะ Crit Resist อ่า Crit Resist ต้องมา แล้วก็ต้องมีอ่าเลือดสองอันนะ ก็คือเป็น Heart กับ Life เนาะ อ่า ต้องมี Heart กับ Life เดี๋ยวผมขอเปิดดู Life ก่อนนะ อ่า Life L I F E ใช่ไหมครับ Life อ่า ตรงส่วนของ seal อ่า ต้องมีเป็นค่า VIT กับ Max เอช พี ต้องมาอยู่แล้วนะครับ อืม ส่วนอีกอันนึง อ่า จะใส่อะไรก็ได้แล้วแต่น้องน้องจะใส่เป็น Bear เอา เอส ที อาร์ ก็ได้ครับ หรือใครจะใส่เป็น Wind เอา AGI มันก็ได้นะ เมื่อกี้นี่คือ เอ จี ไอ เนี่ยมาได้ off เลยฮะ อืม ดัน เอ จี ไอ เนี่ยได้ Critical และ Critical Resist Paladin สามารถใส่ เอ จี ไอ เพื่อเอา Crit Resist ได้นะฮะ อ่ายกอย่างเช่นผมใส่เป็น P Def M Def แล้วใช่ไหมมี Crit Resist แล้วใช่ไหมแล้วก็มีเลือด สอง อัน อ่า แล้วก็มี Int อ่า แล้วก็ผมก็ใส่ เอ็ม พี Recov อีกอันนึงอาจจะใส่เป็น Wind เพื่อเอา เอ จี ไอ เอา เอ จี ไอ เพื่อเอา Crit Resist อะไรอย่างเงี้ยฮะ หรืออาจจะใส่เป็น Bear เอา เอ ส ที อาร์ เพื่อเพิ่มพวก stun พวก paralyze เพิ่มขึ้นก็ได้แล้วแต่น้องเลยนะครับ แต่หลักๆคือต้องมีเลือด สอง อัน ต้องมี P Def M Def เนี่ย แล้วก็ Crit Resist ต้องมาแน่ๆ ต้องมีนะครับ หลังจาก seal แล้ว off ก็แล้ว seal ก็แล้วของก็แล้วนะฮะอืม suffix ก็แล้วขาดอะไรอีกอะ skill ใช่ไหมอ่า เราพูดถึง skill ของ Paladin ดีกว่า อืม skill ของ Paladin เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากครับ skill class แรกหลักๆ เลยก็คือ heal เต็มบล็อกเต็ม แล้วก็ skill อันนี้ aura aura heal นะฮะ aura heal เอาไว้ใช้ตอนที่เราจะ heal นะฮะบางคนใช้มั่วก็มีนะ แบบว่าเฮ้ยอ่ายกอย่างเช่นพระเมื่อกี้นี้ที่ลงเน็ตกับผมไป ผมบอกว่าขอ buff หน่อย buff มาเลยฮะ buff พระหนึ่งสองสามแล้วก็มา buff aura heal ด้วย แต่ว่าไม่ heal คือถือว่าเสียผลประโยชน์นะครับ แนะนำว่า aura heal เอาไว้ใช้ในจังหวะที่คิดว่าเราจะ heal แล้ว ถ้าเราจะ heal เราค่อยกดใช้ buff aura heal นะครับ สำหรับพระหรือพารานี่บอกทุกคนเลยนะ สำหรับพระหรือพาราที่คิดว่ากำลังจะ heal แล้วให้ buff aura heal ก่อนแล้วค่อย heal นะฮะ อืม ไม่ใช่ buff ไปพร้อมกับ skill อื่นแบบกดเอ้ยไอ้นี่คือ skill buff ไม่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 เราไม่ทำแบบนั้น aura heal เอาไว้สำหรับตอนที่เราคิดว่าเราจะ heal ถ้าเราไม่ heal อย่ากด โอเคไหมอืม ถ้าไม่คิดจะ heal อย่ากดเด็ดขาดนะครับ ตามนั้นเลย หลักๆก็คือบล็อกกับ heal ต้องมีแน่นอนอัพเต็มนะครับ แล้วก็ aura heal ต้องมี ส่วนที่เหลืออยากอัพอะไรก็อัพตามใจชอบ Paladin นะฮะ ก็อัพ skill นะฮะ เหมือนนี้ตามนี้เลยฮะ ส่วนตัวแล้วก็อัพเอ่อ auto block นะฮะ auto block ก็ผมก็อัพเต็มเนาะแล้วก็มี Stand of Fate ที่จริงผมอยากอัพ Stand of Fate ให้เยอะๆกว่านี้เนาะที่จริงควรรีรีรีอัพ Stand of Fate เต็มนะครับ อืม ควรอัพ Stand of Fate เต็ม ไม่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 ควรน้อย Stand of Fate นี่ควรเต็มนะครับ อืมเดี๋ยวผมขออัพก่อนนะแป๊บนึงแก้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  แก้ก่อน เดี๋ยวแก้ให้ โอ้เดี๋ยวผมลด point ก่อนนะ ลด point แป๊บ point ไหนลดได้ ลดให้เหลือแค่สี่สิบห้าพอ ลด point ก่อน ลด point ก่อน point ไหนลดได้บ้างวะ ลด point นี้ลงให้เหลือแค่สี่สิบห้าพอฮะ เราจะได้มี point ไปอัพ Paladin นะ point Cleric แนะนำว่าเหลือแค่สี่สิบห้าพอนะสี่สิบห้าเท่านั้นนะ ย้ำสี่สิบห้า ต่อไป Paladin ครับ สกิล Paladin แล้วก็ provoke เต็ม อ่า อันนี้อัพหนึ่งอัพหนึ่งอัพหนึ่งไอสกิล auto block อัพเต็ม ถ้าไม่เต็มก็ได้อัพแค่หนึ่งไปก่อน แล้วก็อัพ Stand of Fate เต็มไปก่อน สกิลโล่สะท้อนโล่หมุนอัพเต็ม อ่า Iron Will อัพเต็มนะครับ แล้วก็ไอสกิล ดี วาย Ultra อัพหนึ่งอืมสกิลนี้อัพอย่างละหนึ่งครับ อันนี้อัพได้ไหมอัพได้แต่ว่าอัพออร่าก่อนออร่าเนี่ยอัพเป็นไฟน้ำก่อนนะอย่างแรกเพราะว่าเราเราไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเราทำเพื่อเพื่อนนะฮะเวลาเราลงกับ Elemental Lord เราลงกับอ่า mage ไฟ mage น้ำแข็งเนาะเราทำเพื่อเพื่อนนะเพราะฉะนั้นเราอัพ Elemental Elemental Aura นะครับอ่าจะได้ช่วยกันไฟกันน้ำแข็งให้เพื่อนได้อ่าหรือว่าถ้าเกิดเราลงกับพวกพระที่ที่เป็นธาตุแสงแล้วพวกพระพาราเยอะๆเราจะอัพอันนี้ก็ได้ฮะแต่ว่าผมไม่ค่อยอัพเท่าไหร่เอาไว้ให้ Crusader เขาอัพนะฮะอันนี้แล้วเพราะงั้นเราอัพอันนี้ฮะ Elemental Aura นะครับอ่า point เหลือลงอะไรดีตอนนี้ point เหลือน้องอาจจะไปลงอย่างอื่นก็ได้อาจจะไปลง Electric Smite เพิ่มขึ้นเพื่อให้มันแรงขึ้นอีกหน่อยนึงตามใจชอบเออหรือว่าน้องจะว่าเอ้ยพี่ผมอัพออร่าได้ไหมเออแบบว่าเผื่อ buff ให้กับพวกอะไรนะพวกธาตุแสงอ่าจะอัพออร่าให้ก็ได้แล้วแต่น้องเลยน้องจะอัพไหนตามใจชอบเลย point หลักๆก็คือประมาณนี้ มันจะเหลือแต้มอยู่ห้าแต้มโดยประมาณ น้องอยากจะไปอัพไอ้โล่อะไรนะบล็อกแล้วก็สวนอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่หรือจะเอา point ไปลง Electric Smite ก็ตามใจน้องได้เลยครับสำหรับสกิลก็ประมาณนี้ อืมอ่ะทีนี้ต่อไปการเรียงสกิลการ combo สกิลการใช้งานบล็อก แล้วก็การใช้งานอวตารของสาย full tank นะครับอ่ะเดี๋ยวเราเรียงสกิลก่อนแล้วกันนะสำหรับแอดแมวแอดแมวก็เรียงสกิลแบบง่ายๆไม่มีอะไรมากฮะก็จะมีสกิลเป็นอ่าจัดเรียงสกิลหน้าหนึ่งหน้าหนึ่งก็เป็นหน้า damage อีกหน้าหนึ่งเป็นหน้าแทงนะครับอ่าเดี๋ยวเราจัดเรียงหน้า damage ก่อนละกันสำหรับหน้า damage นะไม่มีอะไรมากเลยฮะผมก็เอาเป็น Charge Bolt มาอ่า Charge Bolt มาแล้วหนึ่งสกิลเราต้องรู้ก่อนว่าสกิลไหนเป็นสกิลเจาะนะฮะสกิลเจาะมี Armor Break เบคคือนะฮะเป็นการเจาะกายภาพนั่นเองเบคคือนะครับเจาะกายภาพ แล้วก็สกิล Charge Bolt เป็นสกิลที่สามารถทำ damage ได้แล้วก็เจาะธาตุแสง สิบเปอร์เซ็นต์นะครับอ่า Lightning Zap ก็มีเจาะธาตุแสงเหมือนกันอีก สิบเปอร์เซ็นต์ครับ Electric Smite นะครับแล้วก็ Shield Charge นะฮะผมเรียงแบบนี้ง่ายๆ จบแค่นี้เองสกิลฝั่ง damage อัพแค่นี้พออืมส่วนต่อไปเป็นฝั่งของแทงครับอ้าวลืมไปสกิลฝั่ง damage มี buff ด้วยเนาะอืมมี buff ด้วยออร่าหน่อย อ่ะ ต่อไป skill ของฝั่งแทงครับ ฝั่งแทงมี skill แล้วบ้างก็หลักๆ ก็จะมีบล็อกถูกไหมบล็อก heal อ่า heal มีบล็อกมี heal มี buff อ่า เป็นอันนี้เป็น buff heal ถูกไหม buff heal กับ heal เอาไว้ใกล้ๆกันเลยฮะ จบ ต่อไปก็ Divine Avatar เวลาที่เราเล่น Paladin สายแทงเนี่ยฮะ มันกดเรียงเลยของผมเนี่ยก็คือเป็น Divine Avatar เสร็จปุ๊บ กด buff heal เสร็จแล้วก็ heal อันนี้คือ combo นะ เวลาที่เราอยากจะ heal อ่า โอเคไหม เวลาที่เราอยากจะ heal เรากดอย่างนี้ฮะ กด Avatar กด buff heal แล้วก็ heal อ่า นี่แหละ ตามนี้เลยง่ายๆ ส่วนไอ้ตรงนี้ก็คือเป็นบล็อกเนาะ เป็นบล็อก Stand of Fate แล้วก็โล่หมุนวางไว้ใกล้ๆกัน แค่นี้เองฮะ เวลาที่เราจะแทงเพื่อน แทงให้เพื่อนอะไรเงี้ย เราต้องมี skill provoke เนาะ skill provoke เนี่ยผมชอบไว้ตรงตัว Q ก็คือใกล้มือที่สุดแล้ว พอ provoke มาปุ๊บผมก็กด provoke ซึ่งเอาไว้ทั้งสองหน้าเพื่อดู cooldown ว่า เอ๊ะ ตอนนี้ provoke ของเราเนี่ย cooldown ครบแล้วหรือยังนะ อืม อ่ะเราอาจจะเพิ่มมี Iron Will เนาะลืมใส่ Iron Will เนี่ยผมอาจจะใส่ไว้ตรงนี้ก็ได้ อ่ะ เนี่ยฮะเราก็ใส่ไว้อย่างงี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะตามนี้เลย ก็คือเป็น Iron Will เลขที่เลขที่สี่ Iron Will โอ้ยลด damage อันนี้คือหน้าฝั่งแท้งเลยแบบทั้งหน้าเลย เวลาที่เราเล่นนะฮะ เวลาที่เราเล่นเอ่อ Crusader นะฮะ ให้เรากด buff ก่อนเป็น buff โล่หมุนนะฮะ โล่หมุนก่อน ทีนี้เรามานั่งดู cooldown กันดีกว่านะฮะ cooldown ของ skill สายแท้งมีอะไรบ้าง เริ่มต้นจาก skill block skill block เขาบอกว่าป้องกันและบล็อกการโจมตีด้วยการตั้งสมาธิ ท่านจะบล็อกการโจมตีทั้งหมด แปด ครั้งด้วยโล่นี้และระยะเวลาคือ ยี่สิบ วินาทีนะฮะ อ่า cooldown ของบล็อกเนี่ยอยู่ประมาณสัก สี่สิบห้า วินาทีครับ ต่อไปฮะ Stand of Faith Stand of Faith เนี่ย cooldown ค่อนข้างนานนานกว่าบล็อกนะ อ่า แล้วก็อันนี้ cooldown สามสิบห้า วินะฮะ เพราะงั้นเวลาที่เราเล่นให้เรากด สาม แล้วก็ สอง คู่กัน เดี๋ยวผมไป test damage ให้ดูแล้วกัน ไปตรงห้อง test skill ไป เวลาที่เราเล่น Paladin นะฮะ เทคนิคการเล่น Paladin ให้แท้งให้ดีต้องทำยังไงครับ เราก็ต้อง combo buff ให้ถูกต้องครับ มา เดี๋ยวเรามาลอง tank Paladin กันดีกว่า สมมุติว่าบอลอยู่ข้างหน้าแบบนี้นะฮะ เวลาเราเล่นเนาะ ให้เรากด provoke ก่อนอย่างแรกครับ provoke เสร็จแล้วปุ๊บ กด buff aura หมุน แล้วก็ตั้งโล่แบบนี้ฮะ กดเรียงแบบนี้นะคือ provoke เสร็จแล้วโล่หมุน แล้วก็ตามด้วยตั้งโล่ อ่า ตั้งเนื่องจากตั้งโล่เนี่ย cooldown อ่าหกสิบวินาทีเลยต้องใช้ตั้งโล่ก่อน ใช้ stand of faith ก่อน เพราะ cooldown มันนาน อ่า แล้วก็บล็อกเนี่ย cooldown แค่สี่สิบห้าเห็นไหม พอไอ้ตั้งโล่หมดปุ๊บ อ่า เราก็ค่อยเปลี่ยนเป็นบล็อกอีกทีหนึ่งอืม แบบนี้นะฮะ เพราะอะไรครับ เพราะว่า cooldown ของไอ้ตั้งโล่มันอยู่มัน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 หกสิบวิไง เห็นไหมครับว่า cooldown เนี่ยจะไล่เลี่ยกันเห็นไหมเห็น cooldown ไหมครับ cooldown นี่ประมาณยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบคือมันไล่เลี่ยกันมากเห็นปะใช้ stand of faith ก่อนจะดีกว่า ผมคิดอย่างนั้นนะครับ เพราะงั้นผมเลยเอาโล่หมุนแล้วก็ stand of faith ก่อน อ่า พอ stand of faith หมดปุ๊บค่อยมาใช้เป็นอ่าโล่บล็อกธรรมดา แต่ว่าก่อนที่เราจะกดบล็อกอย่าลืมกด provoke ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยกดบล็อก ไม่ใช่บล็อกก่อนแล้วค่อย provoke นะ ไม่ได้นะฮะ อ่า ส่วน Iron Will เอาไว้ใช้ใช้จังหวะไหนฮะ จังหวะที่คิดว่าเราจะโดน damage แล้วค่อยใช้ Iron Will Iron Will เนี่ยมีความสามารถในการลด damage ที่ได้รับลง เจ็ดสิบ แปดเปอร์เซ็นต์ระยะเวลาคือ สิบสอง วินาที คือแบบเราบล็อกหมดแล้ว skill block ก็ไม่มี เราจะโดน damage แล้วทำไงดีวะ จะโดน damage แล้ว Iron Will ครับ Iron Will ถ้าเกิดแบบว่าเราไม่อยากโดน damage เลยพี่ผมไม่อยากโดน damage เลยทำไงดี น้องสามารถ combo คู่กันได้ฮะ Iron Will คู่กับ Shield Charge อ่า Shield Charge ลด damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Iron Will ลด damage เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์คือน้องสามารถกดอย่างนี้ได้ฮะ Iron Will ปุ๊บ Shield Charge หลบ damage ปุ๊บแบบนี้ จะทำให้น้องไม่โดน damage หรือโดน damage แบบโดนน้อยอ่ะโดนแบบโดนน้อยมากๆอ่ะอ่าแล้ว Shield Charge เนี่ยไม่มี delay ในการออกแอนิเมชันคือพอกดปุ๊บแม่งไถเลย กดปุ๊บไถปั๊บเลยนะครับ อ่าและนี่คือ combo การอ่า provoke เนาะอ่า provoke ปุ๊บโลหมุน ตั้งโล่ปุ๊บแบบนี้ฮะแล้วก็ตั้งโล่ได้เลย หรือไม่ก็ provoke ปุ๊บโล่หมุนโล่บล็อกแบบนี้ฮะนี่คือการแทงที่ถูกต้องอ่ะต่อไปถามว่าเอ้ยพี่ แล้วผมควร provoke จังหวะไหน จังหวะไหนควร provoke จังจังหวะไหนไม่ควร provoke ครับ แนะนำว่าให้บอส skill ใส่เราก่อน ถ้าเกิดบอส skill ปุ๊บเราหลบปุ๊บ provoke สวนแบบนี้บอส skill ปุ๊บหลบปุ๊บ provoke สวน อ่านี่คือ step ในการ provoke นะฮะ ให้ provoke แบบติดร้อยเปอร์เซ็นต์โอกาสพลาดต่ำอ่ะหลบปุ๊บ provoke แบบนี้ฮะ คืออารมณ์แบบว่า เฮ้ย นาย damage ตีเราไม่โดนนะ นี่ provoke ปะปะปะนี่มาตีแล้วดิ เออ ประมาณนี้นึกออกไหมใช่ไหมฮะ แล้วทีนี้อ้าวพี่ผมมุกเราผมเลือดน้อย ผมเลือด low ทำไงดีพี่เวลาจะ heal เวลาจะ heal ถ้าเกิดเอา heal แล้วคุ้มค่าต้อง heal แบบนี้ฮะ อวตาร buff heal เสร็จแล้วก็ heal แบบนี้ฮะ มันจะเป็น heal ที่คุ้มค่าที่สุด แล้วถ้าเกิดใครใส่ suffix ที่ผมบอกไปคือ suffix ดูดเลือดก็ให้ใช้ Electric Smite เข้าไปด้วย มันจะเด้งเลือดให้เรานะครับ อืม แบบนี้จะ heal แล้วคุ้มค่าฮะสำหรับอ่า Paladin ส่วน skill damage ก็มีอะไรมากก็ตีตามปกติเลยฮะ damage ก็ไล่ตีเลยฮะ กด buff ออ buff buff แล้วก็ปึ๊บเบคคือ อ่ะ แล้วก็ช็อต แล้วก็ Electric Smite ตามด้วยเสาปิดท้าย อืม ก็ตีตามปกติไม่มีอะไรมาก แค่นั้นเองฮะ และนี่คือการแท้งแล้วก็การ damage ก็ประมาณนี้สำหรับสายแท้งเนาะอืมมีอะไรแนะนำอีกไหมสำหรับสายแท้งก็ไม่น่ามีแล้วนะ ก็น่าจะหมดแล้ว ผมน่าจะบอกไปหมดเปลือกแล้วล่ะอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งลืม ลืมเลยสุดท้ายนี้ฮะสำคัญมาก ในขณะที่อวตารอยู่ อย่าไปกดโล่หมุนนะไอ้พวกโล่หมุนไอ้พวกบล็อกพวกเนี้ยฮะไอ้พวกเนี้ยอย่าไปกดนะ แนะนำว่าถ้าเกิดอวตารอยู่ก็คือไม่ต้องกดเลย เพราะว่า monster ตีทะลุตัวเราเราเป็นอมตะครับ monster ตีทะลุตัวเราไปยังไงก็คือแบบไม่โดน damage พอไม่โดน damage ปุ๊บอ่ะโล่สะท้อนก็ไม่สะท้อนไง เพราะเราไม่โดน damage เราไม่โดนฮิตเราไม่โดน damage พอเราไม่โดน damage ก็ไม่สะท้อน ถูกไหมไอโล่ Stand of Fate นี่ก็เหมือนกัน ก็ไม่โดน damage ก็ไม่สะท้อนไงฮะ มันตีทะลุตัวเราไป monster ตีทะลุตัวเราไปเลย อวตารนี่คือ skill อมตะถูกไหมครับ อืม monster ตีทะลุตัวเราไปเลยฮะ ไม่โดน damage no damage monster ตีตีทะลุไปข้างหลัง อืม เป็นอมตะครับ เป็นแบบเป็นตัวอมตะว่างั้นเถอะ ประมาณนี้นะฮะ ก็โอเค ก็เรียบร้อยแล้ว นี่คือข้อห้ามและคำเตือนทุกอย่างเนาะ ตั้งแต่ทำของจากคนงบน้อยไปสู่คนงบงบเยอะ แล้วก็ up skill combo น่าจะครบแล้วเนาะ Paladin สาย full tank สำหรับคลิปนี้น่าจะครบเครื่อง ใครคิดว่าแอดแมวตกหล่นตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ แต่ถ้าเกิดใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กดไลค์ กดติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆดูกันเยอะๆ ใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็แชร์ไป และบอกว่ามึงดูคลิปนี้ซะ คลิปนี้มีประโยชน์ มึงดูเลย ใครที่เป็นสายแท้งโอเคป่ะ ตามนั้น อ่ะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน บ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ บายครับ